นิทานอีสป เรื่อง สิงโตกับกระต่ายป่าณป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีสิงโตกับกระต่ายป่าจอมขี้ขลาดเป็นเพื่อนกันวันหนึ่งกระต่ายป่าได้เอ่ยถามสิงโตว่า ข้าได้ยินสัตว์ตัวอื่นพูดกันว่า ราชสีห์ผู้สูงศักดิ์อย่างเจ้ากลัวเสียงไก่ขันจนแทบวิ่งหนีไม่ทัน สิงโตตอบกลับไปว่า ใช่แล้ว สิ่งที่ข้าได้ยินมาเป็นความจริง สัตว์ใหญ่ๆก็อาจจะมีจุดอ่อนเล็กๆน้อยๆเช่นกันดูอย่างค่างตัวใหญ่ยังตกใจกลัวเพียงแค่เสียงคำรามของลูกหมูป่าเลยนะ เมื่อสิงโตพูดจบ กระต่ายป่าจึงกล่าวตอบขึ้นว่า ฮาก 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 ข้าเข้าใจแล้วล่ะว่าทำไมพวกสัตว์อื่นๆถึงกลัวเสียงเห่าของสุนัขล่าเนื้อมากมายเช่นนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนขี้ขลาดมักพยายามหาเหตุผลให้ตนเองดูกล้าหาญอยู่เสมอ
วันนี้นิทานจบเพียงเท่านี้ ถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆก่อนใครอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่อตามหอยอีสาน แจ้งเตือนกันนะครับ สวัสดีครับ